สวัสดีนะคะคุณผู้ชมทุกท่าน EP นี้กลับมาพบกับน้องวินจังกระมังหม้ออีกแล้วนะคะ EP นี้225เนาะชื่อตอนว่าข้าไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปฟังกันเลยสตรีชุดน้ำเงินนั้นงดงามดังภาพวาดและนางได้รับความสนใจจากเวทีที่3น้อยกว่าสุยจีเสวียนเพียงเล็กน้อยในทั่วทั้งงานพันธมิตรคนที่มีรูปลักษณ์เทียบเทียมนางได้มีเพียงเจ้าอยู่เฟยและชางอยู่เย่เสี้ยววินาทีที่นางขึ้นไปบนเวทีนางก็ได้รับความสนใจจากทั้งงานพันธมิตรฮะนั่นคือหลานเย่หัวหน้าศิษย์จากตำหนักหยกเดียว นางติดอันดับ1ใน10ด้วยโชคของเด็กนั่นนะว่าไม่แย่ทว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะลิ้มรสมัน ศิษย์ยอดฝีมือที่อยู่บนเวทีต่างก็มองไปที่เจ้าเฟิงด้วยความย่ามใจ กู่หลานเย่เป็นหัวหน้าศิษย์ของตำหนักหยกเดี่ยวและมันเป็นสำนักที่พิเศษที่สุดในทั้ง13สำนักศิษย์ทั้งหมดล้วนเป็นสตรีที่งดงาม คู่ต่อสู้ของเฟิงเอ๋อก็คือนางสีหน้าเจ้าสำนักจันทร์สลายแปรเปลี่ยนไปกู่หลานเย่โด่งดังใน13สำนักมีข่าวลือว่ากระทั่งอ้าวเย่เทียนยังตามจีบสตรีผู้นี้แต่ทว่าก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าจากเพียงเรื่องนี้คนสามารถมองเห็นมาตรฐานของนางได้ผู้มากอำนาจของสำนักจันทร์สลายมีสีหน้าเคร่งเครียดแม้ว่าเจ้าเฟิงจะแข็งแกร่งพวกเขาก็ไม่ได้มีความมั่นใจในเด็กหนุ่มอย่างเต็มที่เพราะในด้านของความแข็งแกร่งนั้นกูหลานเย่กระทั่งแข็งแกร่งกว่าหยางกาน มีเพียงผู้อาวุโสหนึ่งที่ยังคงเยือกเย็นในขณะมองไปยังเวทีที่3ชายชราคิดในใจเฟิงเอ๋อเป้าหมายของเจ้าคือการเป็นดาราหากเจ้าไม่อาจจะกระทั่งผ่านเวทีนี้ไปได้เช่นนั้นแล้วก็ในยามนี้เสียงหัวเราะของสตรีได้ดังขึ้นจากพื้นที่ชม ฮะศิษย์พี่กูจะชนะได้ง่ายๆอย่างแน่นอนพวกเราพนันว่าศิษย์พี่กูจะชนะในไม่กี่กระบวนท่า ข้าพนันว่า7กระบวนท่า ข้าพนันว่า3กระบวนท่า เสียงเหล่านี้ได้ทำให้เหล่าระดับสูงของสำนักจันทร์สลายมองไปดูเหมือนว่าศาลาชมของตำหนักหยกเดี่ยวจะอยู่ข้างๆพวกเขาเจ้าสำนักจันทร์สลายและเหล่าผู้อาวุโสมีสีหน้าน่าเกลียด ตำหนักหยกเงินนั้นนับว่าดูถูกพวกเขาเกินไปยิ่งราวกับรู้ได้ถึงความไม่พอใจของสำนักจันทร์สลายสาวงามในชุดสีน้ำเงินจากศาลานั่งชมของตำหนักหยกเดี่ยวจึงมองไปและเอ่ยขึ้นที่แท้ก็คือผู้ฝึกตนจากสำนักจันทร์สลายพวกท่านไม่ต้องกังวลไปหลานเย่รู้จักที่จะออมมือให้ยามลงมือหลังจากเอ่ยเช่นนั้นทุกคนในศาลาชมของตำหนักหยกเดี่ยวก็เริ่มหัวเราะขึ้นสีหน้าของเจ้าสำนักจันทร์สลายและเหล่าผู้อาวุโสแปรเปลี่ยนเป็นน่าเกลียดยิ่งขึ้น เจ้าตำหนักหยกเดี่ยวอย่าได้เอ่ยเร็วเกินไปนักดวงตาของเจ้าสำนักจันทร์สลายส่องประกายวาบในขณะที่นางเอ่ยโต้เจ้าตำหนักหยกเดี่ยวมิคิดเช่นนั้นความเยาะเย้ยปรากฏขึ้นที่มุมปากราวกับว่านางเหยียดหยามเกินกว่าที่จะเอ่ยอธิบายชัดเจนว่านางมั่นใจในความแข็งแกร่งของกู่หลานเย่ยิ่งนัก เฟิ่งเอ๋อไม่เคยพ่ายแพ้มาก่อน ผู้อาวุโสหนึ่งเปิดปากและเอ่ยขึ้นอย่างเชื่องช้าคำพูดเรียบง่ายสั้นๆของชายชรานั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจทำให้หัวใจของเหล่าระดับสูงของทั้งสองสำนักสั่นสะท้าน ไม่เคยพ่ายแพ้มาก่อนน้ำหนักในคำนั้นมากมายเพียงใดกันเหล่าผู้ที่มาจากสำนักจันทร์สลายจดจำขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ว่านอกจากที่เจ้าเฟิงจงใจพ่ายแพ้ต่อหลันเสี่ยวเย่แล้วเขาไม่เคยพ่ายแพ้เลยจริงๆ สีหน้าของเจ้าตำหนักหยกเดี่ยวแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อย เด็กหนุ่มนั่นคือศิษย์ของท่านงั้นเหรอ ในยามนั้นเองบนเวทีที่สามทั้งสองได้เริ่มปะทะกันไปหลายกระบวนท่าแล้ว เร็วยิ่งเหล่าศิษย์ยอดฝีมือต่างก็มีสีหน้าตกใจราวกับกลั้นใจในการเฝ้าดูยังไงอย่างนั้น ระหว่างจ้าวเฟิงและกูหลานเย่ไม่ได้เอ่ยวาจาผายลมอันใด พวกเขาทำเพียงมองหน้ากันหนึ่งหรือสองลมหายใจก่อนจะเคลื่อนไหวในเสี้ยววินาที แม้ว่ากูหลานเย่ภายนอกจะดูอ่อนหวาน นางก็มีความเย่อหยิ่งอยู่ในกระดูก ที่ทำให้นางไม่นำเด็กหนุ่มเบื้องหน้ามาไว้ในสายตา เมื่อคิดว่านางได้ปฏิเสธอ้าวเย่เทียนเช่นไร นางจะนำเด็กหนุ่มไร้ชื่อผู้หนึ่งมาไว้ในสายตาได้ยังไง ทว่าในวินาทีที่พวกเขาแลกเปลี่ยนกระบวนท่ากัน สีหน้าของนางก็แปรเปลี่ยนไปเล็กน้อย เด็กหนุ่มเบื้องหน้านางนั้นสงบนิ่งเย็นชา การเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วราวกับสายฟ้า ทั้งความเร็วและการเคลื่อนไหวล้วนไร้ซึ่งจุดอ่อน อีกฝ่ายสลายการโจมตีของนางอย่างง่ายดาย เปรี้ยง วินาทีที่นางปะทะกับจ้าวเฟิง ความรู้สึกหนึบชาจากสายฟ้าได้แล่นผ่านไปทั่วร่างของนาง เพียงสามกระบวนท่าไม่เพียงกูหลานเย่จะไม่ได้เปรียบ แต่นางกระทั่งด้อยกว่าเล็กน้อย ความรู้สึกชาหนึบได้ขัดขวางความเร็วของนาง และหากเป็นเช่นนี้ต่อไปมันจะสร้างอันตรายให้กับชีวิตของนาง พลังฝึกตนกูหลานเย่มีความแข็งแกร่งกระทั่งเหนือกว่าหยางกาน หากเป็นผู้อื่นพวกเขาย่อมผวาไปในเสี้ยววินาที สิ่งที่ทำให้เด็กสาวตกใจนั้นก็คือ ดวงตาของคู่ต่อสู้ พวกมันแหลมคมและเยือกเย็น ช่างเฉียบขาดและเยือกเย็น มันไม่ได้สะทกสะท้านไปกับรูปลักษณ์ภายนอกของนางเลยแม้แต่น้อย เด็กหนุ่มผู้นี้เย็นชายิ่งนัก สามกระบวนท่า ห้ากระบวนท่า เจ็ดกระบวนท่า ทุกครั้งที่กูหลานเย่แลกเปลี่ยนกระบวนท่ากับอีกฝ่าย ร่างกายของนางจะชา ร่างที่สั่นสะท้านเล็กๆนั้นได้สร้างความอับอายแก่นาง เมื่อเข้าสู่กระบวนท่าที่10เจ้าตำหนักหยกเดียวก็มีสีหน้าเคร่งเครียด เสียงหัวเราะจากศาลาเงียบงันลง สถานการณ์ในตอนนี้ดูย่ำแย่สำหรับกูหลานเย่นัก จ้าวเฟิงมีพลังโจมตีและความเร็วมากมายที่ได้เปรียบกว่าเขา ในทางกลับกันเหล่าระดับสูงของสำนักจันทร์สลายกลับมีสีหน้าโล่งอก เมื่อไหร่กันที่ตัวบัดซบเสียสตินั่นพ่ายแพ้ ใช่ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเราเพิ่งจะกังวลให้เด็กนั่น เมื่อคิดเกี่ยวกับการกระทำของจ้าวเฟิงในการทดสอบยอดนภา หลายคนกลับพบว่ามันตลกนัก ในยามนี้กูหลานเย่พลันล่าถอยออกไปนับสิบหลาด้วยสีหน้าเย็นชา เจ้าคือใครกัน ข้าคือใครงั้นเหรอ จ้าวเฟิงชะงัก เขาดูจะจดจำได้ว่าผู้ตัดสินได้เอ่ยเรียกชื่อของเขาก่อนหน้า และบัดนี้สตรีผู้นี้เอ่ยถามชื่อของเขา ชัดเจนว่านางไม่กระทั่งสนใจเลย ข้าคือใคร ช้าเร็วเจ้าก็จะรู้เอง จ้าวเฟิงเค้นเสียงเย็น จองหอง กูหลานเย่พลันอับอายและโกรธเกรี้ยว มิคาดจะถูกดูแคลนเช่นนี้ อีกทั้งยังเป็นคนที่อายุเท่ากันซะด้วย ร่ายรำมายาจันทร์คาม กูหลานเย่อ้าแขนออกกว้าง คลื่นสีน้ำเงินแพร่กระจายอยู่รอบร่างของนางในเวลาเดียวกัน กลิ่นอายของนางพลันแข็งแกร่งขึ้น วินาทีต่อมา กูหลานเย่ก็ทะยานขึ้นสู่อากาศ โบกชายเสื้อและเริ่มร่ายรำบนอากาศ ทุกครั้งที่นางหมุน ชายเสื้อของนางจะส่งคลื่นน่าสะพรึงที่สามารถทำลายต้นไม้ที่มีขนาดหลายคนโอบได้ในเสี้ยววินาที กระบวนท่าร่ายรำมายาจันทร์คามมีทั้งหมด9กระบวนท่า แต่ละกระบวนท่าจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ศิษย์พี่กู่ได้ฝึกฝนจนเข้าสู่กระบวนท่าที่7และนางได้ทำให้ผู้ฝึกตนในนภาที่7บาดเจ็บมาแล้ว ศิษย์สตรีจากตำหนักหยกเดี่ยวเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับมัน กระบวนท่าร่ายรำมายาจันทร์คราม ดูเหมือนว่าดวงของเจ้าจะย่ำแย่นัก ในการที่พบกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ทำให้เจ้าต้องใช้กระบวนท่านี้แล้ว เจ้าตำหนักหยกเดี่ยวถอดถอนใจ เมื่อเห็นว่าแต่ละกระบวนท่าของวิชาร่ายรำมายานั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แรงกดดันที่เจ้าเฟิงได้รับก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน หากเขาปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปกระทั่งเขาอาจจะต้องเป็นปัญหา จบเพียงแค่นี้เถอะ เจ้าเฟิงพูดเสียงเบา เรือนผมสีเขียวครามพลิ้วไหวไปตามสายลม ประกายสายฟ้าปรากฏขึ้นในอากาศ กูหลานเย่ที่อยู่กลางอากาศเพียงรับรู้ได้ถึงกลิ่นอายทำลายล้างและสายฟ้าที่ให้ความรู้สึกรุนแรงกว่าก่อนหน้าหลายเท่าตัวนัก วายุอัศนีร่ายรำวินาทีที่เจ้าเฟิงผลักฝ่ามือของเขาออก สายฟ้าและสายลมได้หลอมรวมกัน แม้ว่าเป็นการร่ายรำเช่นกัน มันกลับไร้ซึ่งความงดงามใดๆ มีเพียงพลังทำลายล้างอันน่าพรั่นพรึงเท่านั้น ใจกลางเสียงปรบมือของสายฟ้า เจ้าเฟิงนั้นราวกับเทพมาร กูหลานเย่พลันกระอักเลือดออกคำโต และถูกผลักลอยไปโดยพลังทำลายล้างรุนแรง ใบหน้าและร่างกายปรากฏร่องรอยถูกเผาไหม้ สาวงามเมื่อวินาทีที่แล้วกลับกลายเป็นยับเยินยิ่งนัก ใบหน้าของนางแทบจะเสียโฉม บัดซบ ไอ้หมอนั่นรู้จักคำว่าออมมือให้สตรีไม่ได้หรือไงกัน ข้าจะล้างแค้นให้กับเทพธิดากูแน่นอน ฮะ กระทั่งกูหลานเย่ยังพ่ายแพ้ เจ้าจะชนะด้วยพลังของเจ้าได้ยังไง ฝูงชนตกลงสู่ความวุ่นวายในที่สุด ศิษย์ยอดฝีมือหลายคนเริ่มก่นด่าเจ้าเฟิง เจ้า เจ้า ใบหน้าของกูหลานเย่ซีดเซียวอย่างหนัก นางรู้สึกถึงรอยไหม้บนใบหน้าของนางอย่างชัดเจน และนางจะไม่มีวันลืมเลือนความรู้สึกชาหนึบที่แล่นผ่านไปทั่วร่างนี้ นอกจากนั้นฝ่ามือวายุอัศนียังเป็นวิชาทำลายล้างที่รุนแรงเป็นอย่างมาก รอยแผลที่หลงเหลือเหล่านี้ย่อมไม่อาจจะลบเลือนได้โดยง่าย เจ้าเฟิงชนะ ผู้ตัดสินใจในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง มุ่นคิ้วเข้าหากันก่อนจะเอ่ยประกาศชัยชนะของเด็กหนุ่ม มันยากที่จะพบบุรุษที่สามารถทำร้ายสาวงามเช่นนั้นได้ ที่แท้เจ้าก็คือเจ้าเฟิง สร้างความอับอายและรอยแผลบนใบหน้าของข้า กูหลานเย่กล่าวออกมาด้วยความโกรธแค้น ขออภัย ข้าไม่ได้ตั้งใจ เจ้าเฟิงเอ่ยแทรกขึ้นกลางประโยคของอีกฝ่าย เรือนผมสีเขียวครามโบกพลิ้วหยอกล้อกับสายลม ทำให้เด็กหนุ่มดูเย็นชาและลึกลับ จากนั้นเขาจึงเดินออกจากเวทีด้วยชัยชนะ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ทุกคนสำลักและมีสีหน้าหลากหลาย ต่อหน้าทุกคนเขาแทบจะทำลายรูปโฉมของสตรีนางหนึ่ง ที่งดงามที่สุดใน13สำนัก และเขาไม่ได้ตั้งใจกระทำมัน หมอนี่นับว่ากระทำจนเกินเลยแล้ว ไอ้หมอนั่นมันเสียสติ เจ้าไม่เห็นหรอว่ามันมีดวงตาเพียงข้างเดียว มันต้องเป็นคนเสียสติแน่ๆ ทุกคนมองไปยังเจ้าเฟิงด้วยสีหน้าหวาดระแวง ไอ้คนเสียสตินั้นกระทั่งทำร้ายสาวงามเช่นกูหลานเย่ได้ ผู้ใดจะรู้เล่าว่าเขาจะทำเช่นไรหากเป็นผู้อื่น แม่นางกูหลานเย่เจ้าไม่เป็นอันใดใช่หรือไม่ น้ำเสียงใสกระจ่างของสีจีเสียนดังขึ้น ในฐานะของสีดาราคำพูดของเขาจึงดูมีพลัง ข้าไม่เป็นไร กูหลานเย่ฝืนยิ้ม ใน13สำนักสีจีเสียนเป็นที่รู้จักกันว่าเขาเป็นคนใส่ใจและเพราะว่าเขาหน้าตาหล่อเหลา เขาจึงเป็นบุรุษในฝันของหลายๆคน ในเวลาเดียวกัน ทุกคนในศาลาชมของตำหนักหยกเดี่ยวรู้สึกโกรธแค้น เมื่อใดกันที่สำนักธรรมะเช่นสำนักจันทร์สลายได้มีสิทธิโหดเหี้ยมเช่นนั้น เจ้าสำนักหยกเดี่ยวตวาดลั่น เหล่าระดับสูงของสำนักจันทร์สลายมองหน้ากัน รู้สึกกดดันเล็กๆ ในด้านของความแข็งแกร่งตำหนักหยกเดี่ยวครองอันดับที่6แข็งแกร่งกว่าสำนักจันทร์สลายที่ครองอันดับท้ายนัก นางบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อย ผู้อาวุโสหนึ่งมีสีหน้าปกติ มันไม่มีปฏิกิริยามากมายจากสำนักจันทร์สลายเช่นกัน ราวกับว่าการกระทำของเจ้าเฟิงนั้นเป็นสิ่งที่รับได้ เมื่อคิดว่าคนผู้นี้ทำร้ายกระทั่งศิษย์ในสำนักเดียวกันในการทดสอบยอดนภาแล้ว มันก็ไม่มีอันใดให้ประหลาดใจหากเขาจะลงมือกับศิษย์จากสำนักอื่น บาดเจ็บเล็กน้อยงั้นเหรอ เจ้าไม่รู้เหรอว่ารูปลักษณ์นั้นสำคัญกับสตรีมากนัก เจ้าตำหนักหยกเดี่ยว แทบจะระเบิดออกด้วยโทสะ ศิษย์แสนสำคัญของนางแทบจะเสียโฉม แล้วนางจะไม่เจ็บปวดได้ยังไง และสิ่งที่ทำให้นางโกรธเกรี้ยวอย่างมากนั้นเป็นเพราะหัวหน้าศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดของสำนักนางได้พ่ายแพ้อย่างง่ายดายให้กับศิษย์ไร้ชื่อผู้หนึ่ง เวทีที่3กูหลานเย่พันทายาล้ำค่าในทันที แต่ทว่ารอยแผลนั้นจะยังคงหลงเหลืออยู่หรือไม่นับว่าเป็นเรื่องที่ยากจะคาดเดา หลานเย่ พวกเรารู้จักกันมาก่อน แค่นี้ข้าจะชำระให้เจ้า น้ำเสียงของสุยจีเสียนดูอบอุ่นแต่กลับสร้างความมั่นใจให้กับผู้ฟังเป็นอย่างมาก จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้น้อยยังไงก็เดี๋ยวไปฟังกันต่อนะคะ